สวัสดีครับผม
เวลา
มาพอกับผมเซลล์ปุ้ยครับผม
มันหมุนยาก อ่าไม่ก็หนึ่งหรือสอง
วันนี้พามาส่งรถสามสิบเก้าแรงครับอำเภอสังขะนะครับ
แล้วก็ ถ้าไม่หนึ่งก็สอง
รุ่น
มันไปได้
รุ่นสี่สิบห้าปีครับผมตัวนี้ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ
ตัวนี้เดินหน้าถอยหลังอย่างเดียวเลยต้องเหยียบคลัตช์ก่อนแล้วก็
ตอนนี้พี่หมูอธิบายการใช้รถครับผม
ต้องดันขึ้นก่อนเดินหน้า ดันขึ้น
คันนี้ดาวสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับผมงวดปีละเก้าหมื่นแปดครับ งวดย่อยสองพันครับผมแปดปีนะครับ
ตัวนี้ตัวเร่ง
ใบมีดที่ที่เฟิร์สครับผม
เวลาเราวิ่งไกลๆเราดันไปเร่งไป ตัวนี้ก็
นี่ครับรุ่นสี่สิบห้าปีครับผม
หนึ่ง หนึ่งกับสองเนี่ย
สวยงามครับ
ตัวนั้นสองสองไถนาได้
โรตารี่เมตรหกสิบครับผมตัวนี้
หนึ่งได้สองได้แต่สามสี่ไม่
ของยันหมาแท้นะครับ
นี่นั่ง
ได้ สาม
ข้าด้วย
ต้องวิ่งกลับบ้านใช่
ครับผมเมตรหกสิบนะครับ
ตัวนี้ก็ยกหน้ายกหลัง
นี้
ตัวนี้ล็อกกันฟรี
อันนี้หน้า
เดี๋ยวพี่จวบอธิบายการสลด
นี่หลัง
ตัวนี้หลัง
นะครับผม
ตัวนี้ล็อกล็อกกันฟรีถ้าถ้าเหยียบตัวนี้ แล้วก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์แต่เราไม่เร่งแรงนะ แต่แต่ตัวนี้ไม่จำเป็นไม่ต้องใช้เพราะว่าไม่โอกาสเกินเกินแปดถ้าสี่
นะครับ
ไม่เยอะ
สวยงามครับผม
สี่ก็ไม่เยอะ
อุปกรณ์สามอย่างครับ
เหยียบตัวนี้แล้วปล่อยคลัตช์ถ้าเหยียบตัวนี้มันจะหมุนข้างธรรมดาล้อรถ
กับพันหานะครับเดี๋ยวตามมาทีหลังครับพันหา พอดีรถใส่มาบ่ได้นะครับวันนี้เอารถมาส่งสองคันครับผม
เออ จะหมุนหมุน
อีกคันหนึ่งหาสิบเอ็ดครับ
ล้อ
อีกคันหนึ่งส่งสังขะคือกันครับ
ข้าง
เหมือนเป็นตัวช่วยช่วยดันฟรีใช่ไหม
ใช่ใช่
มีมีบ่ครับผมเอกสารครบอยู่เนาะ
แต่ เยอะ ได้เหยียบแล้ว
นี่นะครับผม
ดันเขาสักร้อยหนึ่งร้อยให้ก็ดึงขึ้น ถ้าถ้าเราใช้ดูไม่เกินแปด
เจ้าของรถนะครับ
ตัวนี้ก็เลื่อนออก ตัวนี้ก็ ล็อกขา
พี่น้องนั่งน้องนั่ง
เนี่ยเนี่ยถ้าถ้าหมุนถ้าหมุนไปถูก
คันนี้ผมซอยดาวอยู่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับลูกค้า
ถ้าหมุนไปหมด มันจะ
จ่ายเงินเพิ่มอยู่เจ็ดหมื่นครับผมดาวเพิ่มเป็นสามสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ
แต่ถ้าหมุนออก
ผมซอยดาวอยู่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันนะครับผม
ใช่ใช่ใช่เวลาเวลามันลงช้าให้เราดูตัวนี้มั่งเผื่อมีเด็กมันมาเล่น
จ่ายงวดปีละเก้าหมื่นแปดนะครับ แปดปีนะครับงวดจ่ายสองพันนะครับ
เด็กมันมาเล่นเอ๊ะทำไมขาผมไม่ลง
งวดใหญ่นะครับงวดเก้าหมื่นนี่เป็นจ่ายปีหน้านะครับเดือนมิถุนายนนะครับ
ตัวนี้มันขับเคลื่อน เคลื่อน
สี่ล้อ
ใช่
งวดเท่าไรครับ
นั่นข้างล่าง
งวดปีละเก้าหมื่นกว่าบาทครับผม
ถ้าห้าสิบชั่วโมงให้โทรแจ้งทางบริษัทได้โทรแจ้งตามเบอร์โทรศัพท์
คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันครับผมฝากกดติดตามด้วยครับ
ตอนนี้มันได้ สี่สิบแปดสี่สิบเก้า
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้สำหรับครับผมสวัสดีครับ